อะไรนะโอ้มาแล้วป๋าสวัสดีทักทายหน่อยวันนี้
อืม
สวัสดีครับผม
แก๊งรักแลนด์วันนี้ก็พา
เล็กต้มยำน้ำใส
สมาชิก
ครับผม
เอฟ ซี นะครับมา
อืม
ทาน
ของพี่เล็กพิเศษ
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยว
ร้านอะไรนะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเอาไง
ครัวไก่ทอง
ฮะ
ครัวไก่ทอง
เหรอ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเอาไง
ร้านก๋วยเตี๋ยวเอาไงครับ
ฮะ
นี่ไงชื่อร้าน
ห้อยขาเอาไง
พี่สั่งอะไรไปพี่
อ๋อก๋วยเตี๋ยวเอาไง
อ๋อพี่ต้มยำทะเล
เออทะเลสิ
ของพี่อะไรนะ
เส้นเล็กต้มยำพิเศษ
อ๋อพิเศษนี่ธรรมดาโอเคธรรมดาเหมือนกัน ดูชามนะ
ร้านนี้ขึ้นชื่อมากอร่อยมาก
ก็
อืมผมไม่เอาตับ
ถ้าเปิดมาถ้าเห็นชื่อก็ได้ครับ
ไม่เป็นไร
อันนี้เสียงเสียง
อ๋อมีเสียง
จอเขาอยู่นู่น
โอ้สุดยอดแล้วไม่ไม่เคยเนาะ
อืม
ยี่ห้อชัวร์ด้วยนะโอ้โหไม่เที่ยวถ้าไม่ธรรมดาครับเนี่ย
ชัวร์เลย
ชั่วโอ้ชั่ว
ชัวร์ชัวร์
อืม
อ่ะ
นะไม่
ให้น้องเขาคุยหน่อยไหม
มีสองไม้เนาะ
อ๋อมีสองไม้เลยโอ้โหพูด้
อ๋อมีสองไม้โอ มัน
นินทาคล่องเลย
กำ
จะพูดอะไรให้
กำกับการแสดงโดย
อันนี้คือ จะนินทาผ่านกล้องไม่ได้นะเสียงเขาอัดแน่นมากเลยเสียงเขาแบบดีมาก
ไม่ได้นะ
ดูดูยี่ห้อไม้ดิชัวร์มาถู
ต้อง ต้องชื่นชมอย่างเดียว
ใช่ไหม อย่างน้อยนะ
ตอนนี้ก็บรรยากาศของทางร้านก็อย่างที่เห็นเนี่ย
ครับผม
เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าบรรยากาศเป็นยังไงช่วง
นิดนึง
ที่เรามานี่คือน่าจะประมาณเที่ยงแล้วเนาะ
ครับ
ครับเที่ยงพอดีครับ
เที่ยงพอดี อ่าอันนี้ได้มาแล้วนะครับเป็นต้มยำหมู
พิเศษตับ
พิเศษตับเอาพิเศษตับมาจากไหนมา
ผมไม่กินตับ
นะ แล้วต้องมาคิดตังค์อยู่นี่ใช่ไหม
ครับ
ทำไมพิเศษตับแต่ทำไมคุณสั่งตับอ่ะ
อะไรพี่
น้ำใส
โอ้โห
ตับหมดนะคะโทษทีค่ะ
อืมมาอยู่นี่แล้วตับมาอยู่นี่
ป๋า อืมสุดยอดเลย
ครับ
พิเศษ
มา
เหรอ
ตรงไหน
เราก็จะมากินกันเนาะ
ตรงไหน
อ๋อพิเศษมันถ้วยไง
ใช่
อ๋อชามใหญ่
พิเศษถ้วยใหญ่ธรรมดาถ้วยเล็ก
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
โอกาสหน้าจะพาไป
ขอผักนิดนึง
เบียร์สิงห์
อืม
เบสิงแล้วครับ
ครับผม
เอาผักก่อนครับผักผักนะ
เดี๋ยวตรงนี้มันไม่ค่อยได้บรรยากาศมันต้อง
อืมแต่ว่ากลิ่นมัน
ตั้งตั้งมาจากฝั่งนู้น
อันนี้ อันนี้พิเศษด้วยธรรมธรรมดา
อืมสั่งพิเศษไป
ธรรมดาเนาะ
เคยสั่งอันนี้อะไรพิเศษเหรอ
ต้มยำน้ำข้นธรรมดา
สั่ง เอ้ยธรรมดาของเส้นหมี่แบบนี้อ๋อถูกแล้วครับถูกครับ
เหรอ
เราจะนิดเหรอ
เส้นหมี่ใช่ไหม
เส้นมี
ของพี่เส้นเล็ก
เหรอ
รอก่อน
วันนี้ไม่ได้อีกเลย
สั่งสองเหรอ
ครับ
อือหื
เกือบไปแล้ว
อบันเทิงแล้ว
นี่
ก็ยังว่าเราสั่งพิเศษโอ้โห เบิ้ลเลยใช่ไหม
เบิ้ลไปครับ มันเอาไม่อยู่หรอกแค่เนี้ย
เอาไม่อยู่ใช่ไหมอันเดียว แค่
อันนี้อันนี้ไม่ใช่พิเศษใช่ไหม
ครับขอบคุณครับ
เราพิเศษต้องจานแบบนั้น
ครบไหมคะครบ
ครบครบแล้วครับ
ถูกแล้วครับผม
พิเศษครับ
เล่นเล่น
อลังการงานสร้างครับ
อือหือน่ากินมากเลยอ่ะ
แค่
แค่ชาม
แค่ชามนะครับแค่
อืม
แค่ชามก็บรรลัยไส้แล้ว
อืม
เฮ้ยต้องบอกโซเชียลให้รู้ก่อน
อืมถ่ายโซเชียลดูหน่อย
อืม อืม ไม่ต้องปรุงเลย
อืม
อันนี้ ใครกินน้ำตกอ่ะ
อืม
ฮะ
ผักมาให้อันนี้
น้ำตกอืม เอาน้ำตก
โอเคครับถูกมากพี่
น้ำตก เอราวัณน่ะนะ
เนี่ยพี่พศถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
ผักผัก เอาเลยพี่ถือเลย
กล้องไปอยู่นู่นแล้วกล้องไม่ได้ถ่ายแล้ว
เอาเลยยกเลยยกเลย
มา
อืม
อืมเอามาเพื่อทำ full scale น่ะ
อืม
อืม
น้ำข้นถึงจะมีไข่น้ำใสไม่มี
อืม อืม
ครับผมครับ
อืม
ส่วนมากมออะไรเด็กทีมชาติส่วนมาก
อืม อืม แต่ว่า ก็เป็นอัน น่าจะโอ้โห อิ่มไหม
น้ำใสกับน้ำข้นอันไหน
ไม่มีอะไรเหลือแล้วเนี่ย
อันไหนโอเคกว่าครับพี่
อันนี้ ถ้าให้ เลือกนะตอนนี้มีสองอย่างคือน้ำข้นกับน้ำน้ำ
น้ำใส
น้ำใส
อ่า
คือมีความแตกต่างกันอยู่แล้วชัดเจนนะ
จีน
ก็คือน้ำใสก็เหมาะกับ
น้ำใสจะไม่ข้น
คนซอฟๆอ่า
น้ำข้นจะไม่ใส แตกต่างอย่างชัดเจน
ครับก็จะมีผู้เชี่ยวชาญด้านนู้นเขาพูดไปแล้วล่ะสรุปไปแล้วล่ะ ผมก็ไม่ต้องสรุปแล้วล่ะไม่ต้องสรุปแล้วแล้ว ก็ดีทั้งสองอย่างนะอืมเหมาะกับถ้าว่าเป็นน้ำข้นนี่ก็สำหรับคนที่ชอบแบบ
สองพันสาม
จี๊ดจ๊าดไม่ต้องปรุงไม่ต้องอะไรเพิ่มแล้วครับ ที่นี่เลยครับที่ก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขา เอาไง ซึ่งร้านนี้จะอยู่พิกัดอ่าตามแคปชั่นข้างล่างแล้วนะครับ